ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวิมานดินการ์เด้นครับคนรักสวนรักธรรมชาตินะครับเด้อ ครับวันนี้ครับบ่าวหนามพาท่านผู้ชมมาเบิ่งครับ หลังจากแต่งกิ่งน้อยหน่า ได้ประมาณสามสัปดาห์แล้วครับเด้อ ตอนนี้เขากำลังแตกยอดครับเดี๋ยวผมพายางเบิ่งครับว่าหลังจากเขาแต่งกิ่งสามสัปดาห์ผ่านไปครับเขาจะมี การเปลี่ยนแปลงจังไหนเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมพายางมาครับ นี่ครับ เป็นอีกต้นหนึ่งที่บ่าวหนามแต่งกิ่งไว้เนาะครับเนาะนี่ครับ ผ่านไปสามสัปดาห์ครับ นี่ครับ เขาจะเริ่ม แตกกิ่ง ออกมาข้างๆนะครับเนาะนี่ครับนี่ นี่เขาจะเริ่มแตกกิ่งนี่ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับ ก็แต่งออกมาแนวนี้ครับ หลังจากแตกกิ่งแล้วเขาก็จะแตก ดอกบ่เห็นเห็นไหมครับนี่ช่อดอกเขานี่ นิดหน่อยครับนี่นี่ เขาจะออกดอกมาทันทีได้แล้วครับเด้อนี่ครับ หลังจากนั้นก็จะติดผลครับผม เป็นการเฮ็ดน้อยหน่านอกฤดูได้ ง่ายครับผมนี่ครับ ตอนแรกบ่าวน้ำตัดยอดมันแล้วก็รีดใบทิ้งเบิดนะครับเด้อนี่ครับ ครับนี่ครับ เขาเริ่มแตก กิ่งมาใหม่แล้วครับเด้อนี่ครับนี่แตกกิ่งแตกยอดครับแล้วเขาก็จะออกดอกทันทีแบบนี้ครับนี่ ประมาณอีกเดือนหนึ่งเขาก็จะมีหน่วยหน่อยๆนะครับเด้อเป็นหน่วยเป็นติดผลครับนี่ครับ หลังจากนี้เขาก็จะบำรุงใส่ปุ๋ยครับนี่ครับ บำรุงดอกบำรุงผลมันต่อไปครับนี่ครับ ผลของการตัดแต่งกิ่งครับผมนี่ครับ เขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่ครับนี่ แตกมาแล้วเขาก็จะออกดอกทันทีครับนี่ครับสังเกตเบิ่ง เห็นบ่ นี่ครับ เป็นการเฮ็ดสาวให้น้อยหน่านะครับเด้อบักเขียบบ้านเฮาครับนี่เป็นบักเขียบบ้านครับเฮ็ดได้เฮ็ดแนวนี้ทุกสายพันธุ์ครับนี่ นี่ครับ ผลของการตัดแต่งกิ่งครับเขาก็จะออกใบใหม่ออกยอดใหม่มาให้เฮาเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นเขาก็จะออกดอกออกผลครับนี่ครับ ผ่านไปสามสัปดาห์ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับผม มื้อนี้บ่าวน้ำพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเด้อครับเด้อว่าหลังจากเขาแต่งกิ่งไปสามสัปดาห์ครับมันจะมีหยังเนาะครับเนาะ มันก็จะแตกใบใหม่แล้วก็ออกดอกมาทันทีเด้อครับเด้อนี่ครับตามที่ท่านผู้ชมเห็นครับ นี่ครับเป็นการเปลี่ยนแปลง หลังจากเฮารีใบทิ้งครับบ่ตายครับผมแต่ว่าเขาก็จะได้ใบมาใหม่ยอดมาใหม่แล้วก็ออกดอกทันทีครับ เพื่อเขาจะออกดอกออกผลให้เฮาต่อไปครับผม มื้อนี้บ่าวน้ำกับน้องเปิ้ลก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีใหม่ๆครั้งหน้าต่อไปครับผมมื้อนี้กะ บ่าวน้ำกับน้องเปิ้ลกะสวัสดีครับผม